สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone. มื้อนี้สาวบนเฮ็ดกับข้าวมาซุมกับน้องสาวพี่น้องจ้า มาซุมกันอยู่ร้านทำผมแฟนเพิ่นพี่เนาะจ้า สาวบนได้อุ่นข้าวมาแล้วทุกคน สาวบนแกงหน่อไม้มานำพี่น้องค่ะ ตำบักหุ่งพี่น้องค่ะ พุ้นนะ นี่ก็เป็น มีข้าวปุ้นมาพร้อมพี่น้องค่ะ แกงบักหุ่งเฮิ่มเอามากิน โอ้ ปลานิลพี่น้องค่ะ ใส่ผักชีลาว ผักหอมบั่ว ผักกาดพี่น้อง เอ้ย ผักกันหยังก็ เอ้ย แม่นแล้วเนาะพี่น้อง ผักกาดพี่น้องค่ะ พี่ <laughs> ใส่กับท้ายรถมาเลยพี่น้องค่ะ สุผู้สุคน นี่แหละจ้ะ มากินอยู่ร้านน้อง ซุมกับน้องสาวอยู่ร้านทำผมแฟนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อยู่ซอยบัวขาวพี่ พี่น้องค่ะ พี่ สาวบนก็ได้เตรียมกับข้าวมาเรียบร้อย ถ้าแต่แมงวันพี่น้องเพิ่นได้กลิ่นนั่นปลาแดกเด้ กลิ่นแกงหน่อไม้ ถ้าแต่น้ากับน้องมาฮอดก็ซุมเข้ากันพี่น้องค่ะ <laughs> ใส่ท้ายรถมาเลยพี่น้องจ๋า <laughs> นี่เพิ่นกำลังสิเฮ็ดร้านอาหารใหม่เนาะพี่น้องค่ะ โอ้ เจริญขึ้นหลายละซอยบัวขาวแถวนี้ก็ได้ เพิ่นเอิ้นตลาดหยังน้อแถวนี้ สาวบนก็ลืมพี่น้องค่ะ เจริญขึ้นหลายแล้วพี่น้อง ไป เดี๋ยวถ้าให้ ตอนนี้สาวบนมาฮอดร้านของแฟนน้องสาวแล้วเนาะ ถ้าให้ตาหน้ากับน้องสาวมาฮอดกันแล้วก็สิกินข้าวละ หิวข้าวแล้วพี่น้อง ข้าวเที่ยงละ โอ้ สวยๆ จังซี่เนาะ แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งซุมกันนี่แซ่บคักละพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณทุกการกดติดตามและรับชมให้สาวบนนะคะเนาะ ขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย